โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ นี่พบกับผมอีกแล้วนะครับดรีม'คาโก้นะครับ นี่เราทำใหม่นะครับ เอาตรงนั้นออกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของนะครับ ก็จะรถนะครับวันนี้จะมารื้อเครื่องนะครับ นี่ก็มีเปแขวนแน่นอนนะครับ นี่เป็นเครื่องนะครับโซนิกนะครับ เครื่องที่ใส่คันนี้นะครับ เครื่องที่เคยใส่คันนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกไปนะครับ เราอย่ามาผ่านะครับ แล้วก็ไม่มีตัวดูดจานไฟนะครับ เครื่องคลัตช์อะไรก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวดูดจานไฟนะครับ ดูดด้านนี้ออกนะครับ นี่เราก็ได้ของเล่นใหม่เยอะแยะเลยครับ ทั้งเวอร์เนีย ลูกบล็อกนะครับ แล้วก็ บล็อกไฟฟ้านะครับ ถึงจะยี่ห้อไม่ดีแต่ก็ยิงได้นะครับ นี่ นี้เราจะมารื้อเครื่องโซนิกนะครับ รถนี่ สกปรกมากเลยครับ ผมยังมาเปิดฝาเช็คดูนะครับ จากที่ประกอบไปแล้วก็วิ่ง สักประมาณ มาหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะมารื้อดูนะครับวันนี้ ก็เปิดขันน็อตอะไรออกหมดแล้วนะครับ แล้วเราจะมาอย่างนี้นะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับ ไม่ค่อยว่าง ว่างทีก็ นานนะครับ นานไม่กว่าจะว่างนะ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาทำให้ดูนะครับ เอา นี่ไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ เบอร์แปด แล้วก็ได้บล็อกใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับประแจ ตัวใหญ่นะครับ ก็พอซื้อให้นะครับ บล็อกนี้ก็เหมือนกันนะครับ บล็อกไฟฟ้า แต่เบอร์นี้ซื้อเองนะครับ เก็บตังค์ซื้อเอง เสียงจิ้งหรีดดังก็ขออภัยนะครับ ว่าอยู่บ้าน นี่ครับธรรมชาติ ตอนนี้ก็รถก็สีทำสียังไม่เสร็จนะครับไม่มีเวลาจริงๆ ก็เหลือบางโคนนะครับแล้วก็ข้างอย่างนี้นะครับ ตรงข้างหลังก็เสร็จแล้วแต่ไม่ได้ใส่นะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ ดูดีนะครับระวังมันหล่นลงไปนะครับสายตัวนี้ หลุดดีมากเลยนะครับโซ่ราวลิ้น หลุดที่ไรก็เอาขึ้นนะ อยากนานนะครับก็จะเอาขึ้นได้ ว่าไม่มีตัวดูดจานไฟออก ก็น็อต เบอร์สิบ เบอร์สิบนะครับ เข้าได้หรือเปล่า เอา เอา มันไม่ออก ไม่ได้ เอาไม่เข้าอีก เอาทำไมไม่เข้า เข้าแล้วแต่มันไม่ออก น็อตน่าจะเกี่ยวหวานแล้วนะครับดึงก็ไม่ออก จะมีน็อตยึดสองตัวอยู่นี่นะครับ ตอนนั้นนี้ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับ เอาไม่ออกเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับ เราเปิดออกเลยนะครับน็อตตัวนี้ มันน่าจะรูดแล้วนะครับ ขันไม่อยู่เลยขันไม่ออกเลย ก็ควรระวังนะครับนี่เลยนะครับโซ่ตัวนี้นะครับอย่าให้หลุดนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถสูบตั้งนะครับ มันก็เลยจะทำยากนะครับ นะครับ ขอจัดการตรงนี้ก่อน โอ้โหเย็ดแค่ โอ้โหโคตรดำเลย ไม่ลูกผมดำอย่างนี้เย็ดแค่ โอ้ เกาไม่ เลย ทีนี้ผมใส่เป็นประเก็นทองแดงนะครับ ก็ไม่มีขาดนะครับ หนามันไม่น่าจะขาดนะ ผมว่าไม่ได้เช็คดูนะแต่ว่า มีรอยรั่วนะครับ มีรอยรั่ว อ้าวทำไมไม่ดำอย่างนี้ เดี๋ยว เรามาเอา ตัวเทียบ ครับเรามาดูนะครับ ฝาโคตรดำนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยวาล์ววาล์วชนไม่มีนะครับ แต่ว่าฝานี้ ดำมากเลยนะครับ หัวเทียนก็ดำ ดูที่ลูกครับ ลูกก็ ดำเหมือนกันเลยนะครับ ลูกดำ เราจะเปิดลูกหรือเปล่า เปิดก็ไม่มีอะไร ลูกดำมากเลย ตอนแรกผมไล่เก้าห้านะ เดี๋ยวตอนแรกผมได้เก้าหนึ่งแต่ วันนี้น้ำมันผมหมดผมเลยต้องเติมเก้าห้าก่อน ไม่รู้ว่าเติมเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้เลย ดำมากเลย ลูกนี้ดำมากนะครับ ประมาณร้อยน้ำรั่วไม่มีนะครับ ลูกแต่ว่าลูกดำนิดหน่อย แปลว่าน้ำมันเครื่องลงมาได้นะครับ อย่าบอกนะว่ารั่ว รั่วมันยากอยู่เลยนะครับ วาล์วรั่วก็ แย่ มาก ผมเอาลมก่อนครับเอาสายลมก่อน ฮะ บัว ปั๊มลม เออมาดูกันนะครับว่ารั่วหรือเปล่า แล้วใส่น้ำมันไปเลยนะครับเยอะๆ ไอเสียรั่ว โอเคครับ ผลสรุปก็คือไอเสียรั่ว นะเราก็มา เทมันออก เราถอดวาล์วอีกนะ ถอดวาล์วอีกแล้ว รถคันนี้ไม่มีอะไร ถอดแต่วาล์ว ไม่รู้เป็นไร แม่งทำนี่แหละวาล์ว ทำมาสิบรอบแล้วเนี่ยไม่เห็นหายเลย นี่ครับ สองอย่างนี้นะครับถอดวาล์วตัวนี้มันก็ค้อนก็เล็กไปนะครับก็ไม่เป็นไร ไม่ออกอีกค้อนเล็ก ค้อนเล็กไปก็ไม่ออก เรื่องเยอะชิบหายเลย มันจะอยู่หรือเปล่า ขอใช้เท้านะครับ สปริงสองชั้น นี่นะครับเราต้องตีตัวนี้ออกนะครับ เราเราถึงจะออกนะ อ้าวไม่โฟกัสอีก นี่นะตัวเล็กๆนี่นะ สปริงวาล์วสองตัว ตัวนอกตัวใน เช็ดชู่ไปไหน แต่มันก็ยังดี เริ่มมาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อมันเป็นอะไร น่าจะขาดอาจจะหลวมนะครับแต่ผมว่าไม่หลวมนะ ก็เพิ่งเปลี่ยนไป ไม่นานนี่ ไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนไปเลย เออดีๆแล้วก็เปลี่ยนไปเลย เอาครีมดึงออกเลยนะ เบาๆนะ แรงๆก็ได้มันก็ขาดไม่เป็นไร ผมว่าผมมีอยู่นะตัวนี้ นี่เลยส่องแสง เก็บทุกอย่าง น่าจะอยู่ในนี้นะ ดูกัน นี่ หนึ่งชุดของโซนิก ยังเดี๋ยวผมแกะ นี่ไง มีอยู่แล้วซื้อไปกินมา มีอีกชุดหนึ่งนี่นี่ก็มี ไอ้สัตว์เยอะชิบหายที่ เธอนะครับใช้คำหยาบ นี่เป็นอะไรเรียบร้อยของรุ่นพี่นะครับเปลี่ยนออก เก็บไว้ที่เดิม เราจะใช้ อันนี้ของเก่าไม่เกี่ยว เราน่าใช้ในนี้ก็ได้นะครับ อ่าอะไรวะ แสบนิ้วจัง ก็ใช้ในนี้ อันนี้ก็เก็บไว้ เราใช้ในนี้นะครับก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ กินคอท่ออะไร อีกมากมายนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ทิ้งไป ใส่เข้าไป ผมว่ามันน่าจะแข็งนะ แข็งแล้วมันจะลื่นครับ ผมจะขัดพวกนี้ใหม่ด้วยนะฝานะ อือหือ ยิดเค What the fuck ก็ทุกคนเห็นคลิปนั้นไหมครับ ที่พี่ อะไรนะ พี่เกม Baby Babe นะครับล้ม รถชนดิ รถสิบล้อก็ขอไว้อะไรพี่เขาด้วยนะครับ ก็เสียใจกับครอบครัวเขาด้วยนะครับ อืม นี่เบอร์อะไรวะ สิบเก้า เอา ยังไง อันนี้ได้แต่ว่า อ้าว แข็งแท้ อันนี้ก็ ถ้าเปิดอู่ก็อีกนานนะครับ กว่าจะเปิดเครื่องมือก็ มีแล้วแต่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดก็เปิดได้ครับ แต่มันไม่ค่อยมีเวลาว่าง ทีนี้ผมจะทำ ทำอะไรก็รอดูเอาเองนะครับ ตอนนี้ของก็ยังไม่มา ผมจะไปทำไวนิลนะครับ ป้าย หน้าร้านนะครับ ก็ไม่ได้ทำสักที ยังไม่มีตังค์ด้วย รอเก็บตังค์ก่อน เออช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปก็ สักครู่นะครับ กลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้นี้แมวมัน ไล่กินอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ผมตกใจหมดเลย นี่นะครับ ก็เอาเท่านี้นะครับ แล้วก็จะใส่วาล์วกลับนะครับ เดี๋ยวใส่คืนนะครับนี่ หน้ารั่วแล้วนะ แล้วก็หาผ้าหาอะไรอุดอุดตรงนี้นะครับอุดใต้วาไว้นะครับ แล้วก็มาใส่สปริงนะครับ แล้วเราก็ เออทางนี้ทางนี้ก็ได้ แล้วก็มาใส่นี้นะครับสองตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรเลยเขา บางคนก็เรียกเกือกม้าบางคนก็เรียก อะไรเล็บม้า อะไรเล็บแมวอะไรก็ แล้วแต่จะเรียกนะครับ จะเรียกครับ โถู พูดผิดเลย เริ่มใช้ตัวกด อีกแล้ว นี่นะครับทำขึ้นเอง ยิงเขาก็มีขายนะครับ แต่ทำเองก็ได้ มันก็ปาดเหล็กนะครับ ปาดเหล็ก ให้มันเป็นช่องอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะดูด้านในได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นตัวดันนะครับ นี่เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ กล้องอัดไม่ตรง นี่แล้วก็เอากดอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันลงไป แล้วก็ให้ตัวนั้นเข้าไปนะครับ ก็เสร็จแล้ว เกือกเกือกม้าอะไร มันก็จะไปอยู่ล็อกข้างในพอดีนะครับ ดูฝาดีแค่ เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะพาไปลองนะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับอีกหนึ่งวันนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันต่อไปวันถัดไปอีกนะ วันนี้ก็ใส่สเตอร์ ผมก็ยังไม่ได้อะไรผมใส่ผมใส่สิบห้า ข้างหน้าสิบห้าข้างหลังสี่สิบ นะ ก็ เราไปลองขับ ตอนเย็นเมื่อสักครู่ก็ ก็ตึงดีนะ เป็นรูปปลายจะได้หรือเปล่าต้นนี้ได้ได้แน่นอนต้นนะ เราจะประกอบกับนะครับ เราทำไม่ใช่แค่นี้นะครับลูกก็ไม่ชน ไม่มีอะไรชนนะครับมีทุกอย่างเพอร์เฟกต์ นะครับแล้วใส่หัวเทียน ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วย แต่ผมว่าไม่หนาวผมร้อนมากเลยตอนนี้ผมได้เปิดพัดลมนะทำรถอะ วันนี้ก็ล้างเครื่องไปนะครับ ไม่ล้างข้างในนะ ล้างด้านนอกนะน้ำมันเครื่องออกออกมา เยิ้มไปหมดแล้วก็ ขัดรถอะไร โครงก็แตกหมดแล้ว แล้วก็อะไรหมดแล้ว จะทำใหม่เยอะ ตรงนี้ทำไมมันไหม้อย่างนี้ น่าจะรั่วออกนะ เดี๋ยวผมจะทากาว ตรงที่มันรั่วนะ แล้ว หานู่นนี่ นี่มันเป็นอะไรมาก็ขี้เกียจแกะอีกนะครับ มันดำมาด้านนี้ นี่ ผมไปทาเฉพาะตรงนี้นะครับตรงอื่นไม่ทาก็ได้ นี่รถผมเองนะไม่ใช่รถลูกค้าถ้ารถลูกค้าก็ ทำไม่ดีนี่เดี๋ยวผมจะเอาแดดมาเปิดเครื่องอีกนะครับ จำได้ครับแดดคันสีม่วงนะครับที่มาทำกับผมนะครับ นั่นเป็นรถเพื่อนนะครับ ที่ผมลงคลิปสั้นไปนะครับคลิป อะไรนะเขาเรียกอะไรนั่นแหละครับคลิปนั่นแหละ นั่นเป็นรถเพื่อนนะครับเอามาทำให้ อ่า อ่าประเก็นมันขาดนะครับแล้วทีนี้น้ำมันรั่วลงใส่ข้อเหวี่ยง ก็เลยต้องถอดเครื่องออก เอาน้ำออกอะไรใหม่ นั่นไงเรียบร้อย ไปอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เป็นไงล่ะดู หลุดนี่แหละครับผมทำรถเนี่ย มันแบบมันยากอะทำแต่ละที แล้วผมก็ต้องมาถอดฝาตัวนี้เพื่อ เอาลวดแหย่ดึงขึ้นอีก เอาตัวทีถอดออกนี่เสียเวลาตรงนี้มากเลย อย่างนั้นแล้วก็หยุดไว้ก่อนนะมันเวลาก็ โอเคกลับมาแล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นสอง อี พี นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นสอง อี พี ว่า อี พี เดียวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกันอีก อี พี หน้านะครับตามประกอบคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับให้กดให้ช่องดรีม'คาโก้นะครับอย่าไปกดให้ช่องอื่นนะครับช่องอื่นไว้กดได้นะครับ แต่ก็ฝาก Facebook นะครับดรีมกาโตะ ก็เข้าไปติดตามไปเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไป